ออกมาสองกิโล ประมาณพันกว่าบาท พี่ขอเงินหน่อยดิ
ไม่มีเงิน
อ้าว
หนูไม่มีเงิน หนูมาแต่ตัว
ก็โทรศัพท์ไงแอปพลิเคชัน
จะหมด
ชาร์จแบตให้มีแบตสำรอง
ไม่วันนี้แอปแอปหนูเป็นไรไม่รู้เข้าแล้วก็เด้งทุกแอปเลย จริงๆ หนูไม่มีเงินด้วย เงินสดก็ไม่มีแอปก็เด้ง
แล้วจ่ายปะ ไม่จ่าย
ไม่มีตังค์
<laughs> แล้วใครต้องจ่าย
ไม่มี พี่ก็เลี้ยงหนูหน่อยดี ไม่มีตังค์ ไม่มีจริงๆอ่ะ มีแต่บ้านกับรถไม่มีตังค์
โอ้โห โอ้โห